สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Nackky Yasumin เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้ทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นกันค่ะ ไปชมกันเลย การปกครองส่วนท้องถิ่นคือ หน่วยงานปกครองที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดในรูปแบบหนึ่ง โดยปกติการปกครองส่วนท้องถิ่นจะเปิดโอกาสให้ประชาชนในเขตท้องถิ่นนั้นๆ เลือกตั้งผู้แทนของตนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่น หรือเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น เพื่อเลือกบริหารท้องถิ่นอีกทีหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีอำนาจอิสระในการบริหารจากรัฐได้ในระดับหนึ่ง ตามขอบเขตที่กฎหมายกำหนด การเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นโดยตรง คือการเปิดโอกาสให้ประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ สามารถเลือกตั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตท้องถิ่นของตนเองได้โดยตรง ส่วนการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นโดยอ้อม สภาท้องถิ่นจะทำหน้าที่เลือกผู้บริหารท้องถิ่นแทนประชาชนในท้องถิ่น กล่าวคือ ประชาชนในท้องถิ่นจะทำหน้าที่เพียงแค่เลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นเท่านั้น แล้วสมาชิกสภาท้องถิ่นจะทำหน้าที่ในการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นอีกชั้นหนึ่ง ใครบ้างที่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง ผู้ที่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิด สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง ส่วนผู้บริหารท้องถิ่นต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอปท.ที่สมัครรับเลือกตั้งในวันที่สมัครรับเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปี สำหรับผู้สมัครในตำแหน่งผู้บริหารท้องถิ่นต้องจบปริญญาตรีขึ้นไป ยกเว้นนายกอบต.จบมัธยมปลายขึ้นไป ยกเว้นคุณสมบัติด้านคุณวุฒิการศึกษาสำหรับผู้ที่เคยเป็นมาแล้ว ส่วนสมาชิกสภาท้องถิ่นทุกประเภทไม่มีการจำกัดคุณวุฒิการศึกษาแต่อย่างใด คุณสมบัติอื่นๆตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งอปท.นั้นๆกำหนด ใครบ้างมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีหรือสมาชิกสภาเทศบาลประชาชน จะสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งได้ ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ มีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี
บัตรดีเบอร์ 1
มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง
บัตรดีเบอร์ 1
มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง
บัตรดีเบอร์ 1
และคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์
บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์หนึ่ง
กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปที่มีสาระแบบนี้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ